ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีกุมภ์ทุกท่าน ในช่วงนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องของเรานั้นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราจะมาพูดมาคุยถึงดวงชะตาราศีของชาวราศีกุมกันบ้างในช่วงของเดือนธันวาก่อนที่จะสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั้นทุกสิ่งทุกอย่างยังคงมีดีเหมือนเดิมดวงชะตาของท่านนั้นยังอยู่ในจุดยืนที่ดีเรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านเคยคิดอยากจะได้อะไรในช่วงนี้ท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านต้องการและมุ่งมั่นสิ่งที่ไม่ดีนั้นก็จะคลี่คลายหายไปส่วนสิ่งดีๆนั่นก็จะกลับมาหาชาวราศีกุมภ์กันอีกครั้งในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ในช่วงนี้ตอนกลางๆเดือนก่อนที่จะสิ้นเดือนธันวานี้ในช่วงของวันที่ 16 จะมีดาวพระอาทิตย์นั้นเข้าสู่ในราศีธนูจึงทำให้ชาวราศีกุมภ์นั้นในช่วงนี้อาจจะต้องระวังบ้างในเรื่องของการทำงาน การทำงานนั้นอาจจะไม่ลงตัวท่านทำอะไรอาจจะมีการผิดพลาดหรืออาจจะมีคนคอยจ้องจับผิดงานที่ท่านทำนั้นบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่เรียกว่าไม่ลงตัวทำอะไรก็ติดขัดบางทีบางท่านนั้นทำงานส่วนรวมกันหลายคนก็ทำให้ความคิดเห็นนั้นไม่ตรงกันบางคนก็จะคิดไปอีกอย่างหนึ่งบางคนก็จะคิดไปอีกอย่างจึงทำให้งานของท่านที่ทำนั้นได้มีการสะดุดและก็ล่าช้าลงไปได้ชาวราศีกุมภ์ในช่วงของเดือนธันวาต่อจากนี้ไปเข้าสู่เดือนมกราคม 2568 นี้นั้นดวงของชาวราศีกุมภ์นั้นจะอยู่ในจุดยืนที่ดีการทำมาหากินก็ถือว่าจะมีความสดใสโดดเด่นและมีชื่อเสียงอีกต่างหากการที่ท่านคิดจะทำอะไรในช่วงของเดือนธันวาติดต่อกับเดือนมกราก็ขอให้ท่านรีบจัดแจงทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความพร้อมและจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านท่านเคยไปสมัครงานหรือว่าท่านว่างงานอยู่ในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ท่านจะมีงานทำจะมีคนคอยชักจูงหรือว่าชักโยงให้ท่านนั้นไปทำงานที่ดีบางท่านนั้นก็ได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำงานของท่านที่ทำนั้นก็ถือว่าเป็นงานที่ดีและมีหลังมี มีที่เรียกว่ามีประสิทธิภาพที่ดีการงานของท่านที่ทำนั้นมีคนนิยมยกย่องและให้เกียรติท่านอยู่เสมอผิดกับในช่วงก่อนนั้นอย่างหน้ามือเป็นหลังมือในช่วงก่อนนั้นท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมภ์จะทำงานอะไรก็ติดขัดมีแต่คนคอยขัดขวางหรืออาจจะไม่ลงตัวกันในช่วงก่อนนั้น แต่ในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีกุมภ์นั้นประสบกับสิ่งดีๆเข้ามาหาท่านในช่วงของเดือนธันวาติดต่อกับเดือนมกราคมนี้ในเรื่องของการงานนั้นท่านจะทำงานที่ดีมีชื่อเสียงมีตำแหน่งที่ดีบางท่านนั้นทำงานเกี่ยวกับงานบริษัทหรือว่าโรงงานก็จะมีลูกน้องบริวารอีกมากมายมาคอยให้ท่านรับใช้หรือว่ามาช่วยเหลือซึ่งกันและกันในช่วงนี้ถือว่าดวงของชาวราศีกุมภ์นั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีการเงินอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงของเดือนธันวาติดต่อกับเดือนมกราคมอันนี้ในเรื่องของการเงินก็หมดห่วงไปท่านจะมีเงิน มีทองจับจ่ายใช้สอย อยู่เสมอไม่ว่าท่านจะอยากได้อะไรในช่วงนี้ท่านก็ย่อมจะทำได้เพราะว่าดวงการเงินของท่านถือว่าดีการลงทุนทำเกษตรกรก็ถือว่าดีในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นอำนวยและก็มีการช่วยเหลืออีกต่างหากคนที่อยู่รอบข้างก็ให้กำลังใจท่านชาวราศีกุมภ์ในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรจะมีคนให้การสนับสนุนรวมถึงท่านผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้กำลังใจกับตัวท่านท่านจึงมีความสำเร็จอย่างสูงบางท่านนั้นออกไปทำงานนอกสถานที่หรือนอกต่างจังหวัดหรือว่าไปทำงานที่เรียกว่าต้องรับผิดชอบด้วยตนเองท่านก็ไปทำได้ไม่มีอะไรมาติดขัดหรือว่าไม่มีอะไรมาเหนี่ยวรั้งดวงการงานของท่านนั้นถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีบางคนเช้าไปเย็นกลับก็มีในเรื่องของเงินทองก็ถือว่าดีท่านได้งานที่ดีก็จึงมีเงินตามมาเพราะฉะนั้นท่านจะหมดห่วงหมดใยในช่วงของเดือนธันวาติดต่อเดือนมกราในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของชาวราศีกุมภ์นั้นมีแต่จุดดีๆเข้ามาทั้งนั้นคนที่เคยเกลียดเคยชังกันสมัยก่อนนั้นก็หลบหนีไปและก็ห่างเหินไปเพราะว่าอาจจะแพ้บุญบารมีหรือว่าอาจจะแพ้ภัยในตัวเขาเองเขาอาจจะไม่มากล้ำกลายในช่วงนี้แต่หากว่าเราค้าขายก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองหยิบจับอะไรก็จะได้เป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำมาอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าดวงของชาวราศีกุมภ์นั้นอยู่ในจุดยืนที่ดี ในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยก็ถือว่าท่านจะไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยอะไรกับใครนอกเสียจากบางท่านที่มีโรคประจำตัวอันนี้ก็จะเกิดขึ้นได้ เป็นบางครั้งบางคราวเพราะฉะนั้นท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมนั้นในช่วงของเดือนธันวานี้ท่านจะลงทุนอะไรให้ท่านรีบไฟฟ้ารีบทำได้เลยท่านจะมีโชคมีลาภจะได้ขยายกิจการงานไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ท่านก็จะมีรายได้ที่ดีและจะมีคนคอยให้การสนับสนุนท่านอยู่เสมอรวมถึงคนที่อยู่รอบข้างอีกต่างหากในเรื่องของการงานในช่วงของเดือนธันวาติดต่อกับเดือนมกราคม ในเรื่องการงานของท่านนั้นถ้าหากว่าท่านทำงานรวมกันก็ถือว่าดีในช่วงนี้จะให้ความคิดเห็นซึ่ง กันและกันทุกสิ่งทุกอย่างนั้น จะไม่มีการแข่งขันหรือว่าไม่มีการแข่งแย่งชิงดี รวมถึงในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านก็มีจับจ่ายใช้สอยอยากได้ของอะไรก็จะซื้อได้ทางนั้นรวมถึงในเรื่องของโชคลาภก็มีอยู่บ้างในช่วงของเดือนธันวาคมติดต่อกับเดือนมกราคมท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดูก็ได้แต่ก็ขอเตือนไว้ว่าอย่าให้มากนัก เพราะว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั้นก็ขึ้นอยู่กับดวงที่ดีจริงๆถึงจะได้โชคได้ลาภเพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปเสี่ยงให้มากนักเราก็เอาพอหอมปากหอมคอเลขที่ได้มานั้นก็อยู่ตามใกล้ๆตัวของท่านให้ท่านลองดูได้อาทิเช่นทะเบียนบ้านทะเบียนรถหรือว่าอายุของคนที่อยู่กับตัวเราหรืออาจจะเป็นอายุของคนที่อยู่ร่วมกับเราที่มีอายุมากให้ท่านลองดูในช่วงของเดือนธันวานี้ก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นย่อมเกิดขึ้นได้ในสิ่งที่ดีๆ เราจะไปดูในช่วงของเดือนที่แล้วของชาวราศีกุมกันว่างเป็นอย่างไงเรามาเปรียบเทียบกันว่าในช่วงก่อนนั้นน่ะมันเป็นยังไงดีกว่าเดือนนี้หรือว่าเดือนนี้ดีกว่าเรามาดูถอยหลังกันอยู่เราจะมาดูย้อนรอยถอยหลังกันว่าในช่วงของเดือนที่แล้วของชาวราศีกุมนั้นท่านหยิบจับอะไรก็ยังติดขัดอยู่ท่านก็รู้ดีกับตัวของท่านที่ผ่านมานั้นเป็นอย่างไรบ้างบางครั้งนั้นในช่วงของการทำงานก็ถือว่าไม่มีผลสำเร็จทำงานกันอยู่ก็มีการทะเลาะเบาะแว้งหรืออาจจะมีการไม่พูดไม่จาเข้าใจผิดกันได้ในช่วงของเรื่องการงานในช่วงก่อนนั้นถือว่าไม่ดีทำอะไรก็มีคนคอย จ้องจับผิดกันอยู่เสมอเพราะฉะนั้นดวงชะตาของชาวราศีกุมในช่วงที่แล้วจะไม่ค่อยดีสู้ในช่วงนี้ไม่ได้ ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันในช่วงก่อนนั้นท่านหยิบจับอะไรก็ติดขัดชักหน้าไม่ถึงหลังเงินเดือนก็ได้น้อยไม่พอใช้จ่ายในช่วงนั้นต้องไปขอหยิบขอยืมคนข้างๆหรือว่าเพื่อนฝูงเอามาใช้แต่ในช่วงต่อไปนี้ท่านจะมีโชคมีลาภท่านจะได้เงินก้อนเอาไปโปะหนี้โปะสินถ้าหากว่าเรามีหนี้มีสินในช่วงที่แล้วนั้นหรือว่าในช่วงของเดือนที่แล้วเราก็จะมีเงินก้อนเข้าไปโปะหนี้ปลดสินได้ในช่วงของเดือนธันวาติดต่อกับเดือนมกราถือว่าดวงของท่านนั้นเริ่มดีขึ้นอยู่เรื่อยๆการทำมาหากินก็มีความสดใสคู่รักคู่ครองก็เอาอกเอาใจดีทำอะไรก็ให้การปรึกษาหารือจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็จะมีคนให้กำลังใจท่านถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีในเรื่องของโชคลาภก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆตามที่บอกไปก็ขอให้ชาวราศีกุมนั้นมันขยันทำงานท่านยิ่งขยันทำงานในช่วงนี้ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านในช่วงของกลางเดือนหรือว่าปลายเดือนธันวาท่านจะมีโบนัสจะมีเงินเดือนเพิ่มขึ้นบางท่านจะได้งานใหม่ๆหรือว่าอาจจะย้ายงานเก่าไปหางานใหม่ท่านจะได้งานที่ดีกว่าเก่าจะมีหน้ามีตาจะเป็นงานที่เรียกว่าใครๆก็อยากจะทำในช่วงนี้แต่ท่านก็ได้มีโอกาสเข้าไปทำเพราะฉะนั้นถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีชาวราศีกุมทุกท่านต่อจากนี้ไป ก็ขอให้ทุกท่านนั้นจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงของปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นั้น การงานการเงินก็จะมีความสำเร็จอย่างสูงท่านจะลงทุนอะไรให้ท่านรีบไฟฟ้าลงทุนได้เลยในช่วงของเดือนมกราคมเงินทองก็จะไหลเข้ามาหาท่านอย่างมากมายเงินทุกบาททุกสตางค์นั้นจะมาจากน้ำพักน้ำแรงของท่านที่ท่านเคยลงทุนก็ไว้ในช่วงก่อนนั้นแต่หากว่าท่านลงทุนเกี่ยวกับการค้าขายในช่วงนี้ก็ถือว่าดีชาวราศีกุมนั้นจะขายดิบขายดีจะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆบางท่านอาจจะได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศีกุมนั้นจงหมั่นขยันจะทำอะไรก็จะได้มีความสำเร็จเกิดขึ้น ในเรื่องของโชคลาภก็ดี ในเรื่องของอุบัติเหตุในช่วงนี้ท่านระวังไว้บ้าง อาจจะมีเกิดขึ้นก็ได้ในช่วงของปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ถ้าหากว่าท่านจะไปเหนือล่องใต้หรือว่าจะขึ้นรถลงเรือให้ท่านระวังเอาไว้บ้างจะเป็นการดีถ้าหากว่าเราระวังแล้วก็จะไม่ค่อยมีอะไรเกิดขึ้น การฟังของเรานั้นให้ท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็กดติดตามไว้เราจะได้มาพบกันอีกในช่วงต่อไปก็ขอให้ทุกท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมทุกท่านในช่วงของปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนนึกคิดสิ่งไรท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนาให้อายุมั่นฝันยืนกันทุกคนครับสวัสดี